สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ เมื่อนี้วันที่ 4 กันยายน 2564 ครับวันเสาร์ ก่อนอื่นก็ขอบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวย ของรัฐบาลเวียดนามครับ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เมื่อวานนี่ให้3กับ5เนาะครับ เขาแต่วิ่งรูดครับ น้อยพิเศษมาวิ่งรูด3บนครับ น้อย VIP มาวิ่งรูด5เหนียวอีหลีครับเจาะบ่เข้า ครับนี่แหละครับที่ให้วานนี่3กับ5น้อยพิเศษก็มาวิ่งรูด3เนาะครับ น้อย B ก็มาวิ่งรูด5เขาบ่หลายครับ ครับมาตามต่อมื้อนี้ให้เด่น7ครับ เด่น7กับ8ครับ วิ่งรูด78ครับ วิ่งรูด78ฟันตัวเดียวฟัน7ครับฟันตัวเดียวฟัน7ถ้าเบิ้ลกับ7788ครับ ถ้าเบิ้ลกับ7788สองตัวเจาะครับ แนวทาง2ตัวเจาะ2ตัวเจาะก็มี70 73 76 78 79 83 86 89ครับ ครับมาเบิ่งแนวทาง3ตัวครับ แนวทาง3ตัวที่แอดให้ก็มี678 788 638 376 377แล้วก็733ครับ ครับ หวยก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณใช้เป็นแนวทางไปเปรียบเทียบกับ อาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขที่มักอยู่ในใจก็ หรือเลขฝันดีก็ ค่อยจัดครับ ถ้าบ่มักหรือจั่งใดก็ ผ่านไปครับ ก็เข้าหน่อยมา 2-3 มื้อแล้วครับ มื้อวานนี่ก็บ่เข้าตัวจอครับ มื้อนี้ ต้องปังต้องมาแล้วล่ะครับ ถ้าบ่มาสงสัยสิได้พักครับ ครับถ้ามักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีครับ